สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม ผมโซดอนหันเดอะซีรีส์ วันนี้หลังเลิกงานพี่น้อง หลังเลิกงานเดี๋ยวพาไปตีเบ็ดพี่น้องไปตีเบ็ด ไปล่องเหยื่อ อยู่แถวๆโรงงานนี่แหละพี่น้อง ช่วงนี้มันค่ำเร็วพี่น้องค่ำเร็วค่ำเร็ว ไปเบิ่งน้ำกันครับผมจักสิเป็นจังได ไปคล้องในตำนานคล้องที่เราเคยตกได้ปลาคอพี่น้อง ไปครับผม ไปพี่น้องไป ลองเบิ่งพี่น้อง เลิกงานมากกะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยหนาวครับผมหนาวแล้ว ได้แนวกินแลงย้อนว่านี่ เงียบปิดแท้เนาะ อากาศมันเย็นครับผม จักมันสิกินบ่กิน โอ้ยลมมาแต่ละบาดพี่น้องเอ้ย กัดยังแค่จอดนี่ เวียดหน่อยพี่น้อง มันมาแล้ว มันมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ครับผมเหยื่อครับผม นี่ตัวนี้เบ็ดน้อยได้ปิ้งพี่น้องได้ปิ้ง แนวกินแรง ออกไปก่อน มันพี่น้องมันนี่ครับผมเหยื่อ สรุปว่าเฮาก็ได้มาตัวเดียวนึงพี่น้อง ตัวกระตัวน้อยๆนึง นี่ตัวมันพี่น้องเอามันไปปล่อยซะ ปล่อยมันลงน้ำกันพี่น้อง คำแล้วคำแล้วไปแล้วพี่น้อง จังไดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยพี่น้องเด้อหากินแบบบ้านๆในเกาหลีคันมันอะไรตัวใหญ่ผมก็สิเอาไปอยู่พี่น้องอันนี้มันตัวน้อย ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับสั้นๆนะครับผม